ก็สวัสดีครับ ก็อยู่กับเราเช่นเคยนะครับ ศูนย์จองบัวดีสี่แคววันนี้ก็มารีวิวนะครับ เป็น หลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นที่ระลึกอะไรเนี่ย ที่ระลึก มุทิตา สักการะหนึ่งร้อยปีนะครับ รุ่นนี้ถือว่านิยมนะครับ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้นิยมมากๆ เดี๋ยวเราจะมาแกะซีลพร้อมๆกันนะครับ ตัวผมเองก็ได้แค่เพียงหนึ่งลุ้นเดียวเท่านั้นนะครับ ก็มาดูกันว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ มา ชมกันพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าจะงดงามขนาดไหนนะทำไมถึงนิยมกันนะครับ เห็นเปิดเนื้ออันปะกงอันปะก้านี่ปล่อยกันไปอยู่นะครับ หลักพันกันแล้วนะครับ ราคาไปไวมากนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ อุ้ยขอบมาดีมากเลยครับ เห็นขอบนิดๆครับ โอเค มีฟองน้ำกันสวยงามครับ และออกมาเป็นเนื้อโอ้โห เป็นงานอัลปาก้าซาตินไหมครับเนี่ย นะครับ โหพิเศษด้วยนะครับ เป็นฟอร์ฟันนะ โหสวยงามมากๆนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นงานอัลปาก้าซาตินนะครับนี่ครับ ลงยาขอบฟ้านะครับ ลงยาจีวรนะครับ งดงามมากๆนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ ด้านหลังก็เป็นยันที่มีอักขระงดงามมากๆครับ เลขโค้ดเป็นแปดศูนย์หกครับ สวยงามมากๆนะครับ ดูครับ ตอกเป็นพอพาน เนาะ พอพานหรือฟอฟัน น่าจะฟอฟันนะครับ แต่งานสวยมากเลยครับ นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ นะครับ ก็ใครที่อยากจะชมนะครับ การรีวิวพระแบบนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับ ถ้าผมว่างจากงานเนาะ นี่นะครับ ที่ระลึกมุทิตาสักการะหนึ่งร้อยปีนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ หรือถ้าอยากชมรุ่นไหนก็กดแชร์ผมนะครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามานะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ